โอ้โหงานเกษตรงานเกษตร งานเกษตรไต้หวัน ปลูกข้าวเบิ่งเอาเด้อครับ นี่ครับคนเดียว ฉีดยาเนี่ย ถังใหญ่ๆเนี่ยถังห้าร้อย เฮ็ดคนเดียวนี่ครับงานเกษตรมันจะหนักแบบนี้แหละ ผู้อยู่ได้ก็อยู่ผู้อยู่บ่ได้ก็ว่างานเกษตรหนัก เมื่อย ถามหางานแนวอื่น นะครับ ฉีดยาพ่นยา ไอ้มักสีดาบ้านเขาก็ พ่นยงพ่นยา หนักครับหนักหนักหนัก สู้บ่ได้อย่าอยู่ อ่าหลังจากที่ตำมองหันแล้ว ขับหกล้อเดินทางนี่แหละครับ ย้ายหม่อง มาผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวขับรถไปเองมองหันมองนี่ ย้ายหม่องฉีดยา โอ้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เมื่อยแอ้แล้ ผู้ชายคนเดียว ฉีดยามื้อละห้าร้อยลิตร ห้าร้อยลิตรนี่บ่พอมื้อเด้อครับ ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ห้าร้อยลิตรนี่สามชั่วโมง คิดเอาดีๆนะครับ ถ้าใจมื้อเจ้ากระจอกนี่ผมบอกเลย อยู่บ่ได้ดอกครับงานไต้หวันเนี่ยงานเกษตรเกษตรเนี่ย ไอ้ที่มาหาแบบเพอร์ฟง perfect เลิศหรูอลังการเฮ็ดงานสบายสบายมันบ่แม่นนะครับ มื้อเจ้าต้องสู้อีหลีเด้อผู้ผู้ชายมางานเกษตรเนี่ย ผมเห็นตั้งแต่ บ่โดนก็อยากเปลี่ยนงานบ่โดนก็อยากย้ายงาน คัน เฮ็ดแบบนั้นครับ คันบ่โดนเปลี่ยนงานบ่โดนย้ายงานนี่พกเงินมาได้หลาย อืมเอามาแลกเงินเขาให้มันได้จักแสนหนึ่งพุ่น ไปหม้องนี้สามมื้อ โอ้กูบ่พอใจกูย้าย ซื้องานทีละหมื่นห้าหมื่นเจ็ดจักสิบงานเบิดพอดีครับเงินแสนหมู่เจ้าบ่ต้องเฮ็ดดอกงาน กลับบ้านมานี่ บ่ได้ใช้หนี้เป็นหนี้เขาหลายกว่าเก่า คันใจบ่สู้ อย่ามาครับ เพราะอยู่นี่บ่คือเกาหลี เกาหลีนี่หมู่เจ้าว่า ได้เงินดีได้เงินแพงอ่าไปครับไปให้มันได้ เกาหลีน่ะไปให้มันได้ให้มันผ่านตมเขาคันผ่านเข้าไปได้นะหมู่เจ้าได้เงินโลดรวยโลดไปเกาหลี มาไต้หวันก็ส่ำนี้แหละครับมาไต้หวัน บ่มีหยังหลายดอกบ่มีหยังเฮ็ดให้เรารวยได้ดอกครับมาไต้หวันเนี่ย อันมาแล้วก็เฮ็ดงานนั่นแหน่นี่แหน่ก็เอออยากย้ายงาน สวนบักนัดแบกเข่งบักนัดบ่ไหวก็อยากย้ายงาน สวนบักโม ยกบักโมขึ้นรถบ่ไหวก็อยากย้ายงาน สวนผักไปฉีดยาบ่ไหวก็อยากย้ายงาน อืมงานก่อสร้างแบกเหล็กบ่ไหวก็อยากย้ายงาน ไหวบ่ไหวมันขึ้นอยู่กับใจหมู่เจ้าครับ หมู่เจ้ามาหาเงินหรือหมู่เจ้ามาอยากมาหาตั้งแต่งานเปลี่ยนงานเปลี่ยน อ่า บัดเอ้าบัดผู้นั้นคือ ดีแท้คือเงินดีแท้จั่งซั้นจั่งซี้อย่าเปรียบเทียบใส่เขาครับผมบอกเลยอย่าเปรียบเทียบใส่เขา เบิ่งตรงจุดเจ้าของอยู่ หม้องที่เขาว่าโอ้หม้องนั้นดีหม้องนี้ดีนี่ เขาเอาลาออกให้หมู่เจ้าเข้าแทนเขาบ่ให้หมู่เจ้าคิดส่ำนั้นพอครับ คันเขาลาออกให้หมู่เจ้าเข้าไปแทนเขาหม้องที่ว่า หม้องหั้นสบายหม้องนี้สบายหั้นเออ ให้สุไปไอ้เฮ็ดแทนเขาโลด ผู้ลางคนโพสต์ลงสบายจั่งซั้นสบายจั่งซี้แต่ผมบ่เห็นลาออกเดะ ผมบอกเลยผมบ่เห็นลาออกให้ผู้อื่นเข้าเดะล่ะ เจ้าของก็ต้องดิ้นรนกันไปเองครับผม ดิ้นรนเฮ็ดดิ้นรนสร้างไปเอง อืมมาฮอดอีกแปลงแล้วครับเนี่ยผมมาฉีดยาเนี่ย บ่แม่นแปลงน้อยๆ สามล็อกสี่ล็อก นี่นะครับชีวิตประจำวัน งานเกษตร สู้ๆ